ไออุ่น จ๊ะเอ๋ ไออุ่นมาเบิ่งน้ำของ
เบิ่งน้ำของ
เบิ่งน้ำของ
เอียง
เอียง ฮะ อีหยังก็ งูนั่นนะ แล้วหนูหลุด นกแก้ว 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 อ๋อ หมา หมา เรือ ใหญ่ไหม
ได้สามคนเลยนะเนี่ย
เหรอ
ใช่
ไหน เอา
เรือใหญ่อยู่นู่นเลย
เออ ใหญ่อยู่นู่นเลย
ไปดูนู่นไหม
ไปดูไหน
ไปดูนู่นน่ะ
ไปดูทำไม อันนั้นโรงแรม โรงแรมของเขาอันนั้นนะ เขาไม่ให้ดู แต่ตรงนี้ดูได้ ตรงนี้เป็นหน้าวัด
เดินไปได้เหรอ
เดินไปไหน น่าจะได้นะ เห็นไหม เขาเดินมาอยู่ ไปเดินแล้ว ไปนิตาไป ฮะ
<laughs>
ไออุ่น ไออุ่นบ่สบายมัน ไออุ่นเป็นไข้ ตามพ่อไม่ทันเลย ไออุ่นเป็นไข้ เป็นไข้ แข้วขึ้น นู่น จ๊ะเอ๋ อุ้ย พามาเดินริมโขงเนาะ อลินเนาะ
ใช่ แล้วก็มีด้วย
ว้าว
รองเท้ากับแม่
ฮะ
รองเท้าหนูจิ้งแบบนี้เลยอะ
อ้าว ทุกคน นี่ ฮะ
ดูสิ ดูตรงนู้น
เหรอ
เรือลำใหญ่
ไหน
นู่น
อ๋อ เรือลำใหญ่ ระวังตกลูก อย่าปีน อย่าปีน นั่งดีๆ ลูก นั่ง นั่งเฉยๆ อย่าปีน เข้าใจไหม นั่งเฉยๆ ห้ามปีน นี่ มีอาหารด้วยนี่ กับข้าวตามสั่ง อุ้ย มีหมูกระทะด้วย นี่นะ นี่
จักรยานน่ะเห็นไหม
หนุนไปนู่นแล้วแม่ถ่ายให้แล้ว ถ่ายรูปไหม
ถ่ายวิดีโอ
อ๋อ อยากถ่ายวิดีโอ โอเค นี่ไงแม่ถ่ายให้ นู่น ไออุ่น ไออุ่นก็ไม่สบาย เมื่อคืนก็เป็นไข้
ไหนเดินไปดูสิ
ไอรินใส่รองเท้าแล้วพ่อจะเดินไปแล้วนะ อุ้ย เกือบหลุด
รองเท้าหนูหลุด
รองเท้าหนูหลุด คุณพ่อเดินไปถึงนู่นแล้ว ไปเดินเล่นริมโขงนะคะทุกคน นู่นริมน้ำโขง ฝั่งนู้นสะหวันนะเขต สะหวันนะเขตจ้า นี่ทางลง ตามพ่อไปเลย อู้ เย็นมากๆ เลย พ่อเดินเร็ว พ่อเดินเร็วเลย <laughs> พ่อเดินเร็วมาก
แต่เขามาวิ่งริมโขง
อ่า
ก็จอดตรงนั้นวิ่งเสร็จก็ไปกินข้าว
เออ วิ่งเสร็จก็ไปกินข้าว
ก็ไปกินข้าว
นี่ไงอ๋อสระนี่
ไหนอ่ะ อ๋อตรงนี้เหรอคะ อู้ไอรินมีช้างด้วย
ป้าช้างเหรอ
อืม
ช้างตรงไหนอ่ะ
ตรงนู้นไง โอ้อุ้ยไอรินดอกไม้สวย เออแต่แปลกเนาะ ดอกไม้ชอบออกหน้าแล้งอ่ะ
เอามันน่าถ้าดูพวกนี้จะเป็น ดอกนี้แล้วก็ดอก ไอ้
เหลืองเต็มไปหมดเลย นู่น เขาขุดทรายปุ้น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  ขุดทราย
อ๋อนี่ไงทำแบบเดียวกัน
อ๋อทำแบบเดียวกันอู้สระว่ายน้ำสวยมากเลย ทุกคนเดี๋ยวให้ดูโรงแรมคือแบบสวยมาก อู้
แต่ว่าหนูไม่เคยมาเรียนของอันนี้มาก่อนเลย
อู้นี่ทุกคน โรงแรมนี้สวยมากเลย โรงแรมนี้เป็นโรงแรมริมโขงนะ นี่มีสระว่ายน้ำด้วย
แม่เคยดูแถวงานเหรอ
อ่ะฮะ ดูเลย นี่มีสระว่ายน้ำด้วย
แม่เห็นตะกุน
เห็นแต่ก้น
ไม่เห็นหน้าเลย
ดง เออ ดง <laughs> พี่นัทพูดรอเรือไม่ได้แล้วดง <laughs> ดงมาสั้น ดงมาสั้น <laughs> โรงแรมเดอะลัดดานะคะทุกคนมีสระว่ายน้ำเลย <laughs> อยู่ริมโขงอย่างนี้เลย สวยมาก น้ำโขงใสมากเลยเดี๋ยวนี้สี ฟ้าฟ้าเลยลิน
แม่บันไดนี้ขึ้นไปได้ไหมอ่ะ
นี่ ขึ้นไม่ได้ค่ะ ไปเดินตามพ่อไป ตามพ่อไป
หนูรีบไปหาพ่อเลย
อดินระวังแลนล้ม
โอ้ดูเรือสุดยาวสุดนี่ สุดทราย
จ้าเอไออุ่น
โอ้รูปอะไรเนี่ยธงเทงเหรอ
ฮะ ไม่ใช่ ดอกเครือไม้
จูจุด
หุ่นไอรินแลนไปฮอดพุ่นละ
จูจุด
คักบ่ไอริน คักบ่ เอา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  ว้าว
จูจุด
ไป เดิน